สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านครับ วันนี้กับผมก็มาลุยกันต่อครับสำหรับรายการนี้นะครับน่าก็จะเป็นชุดชุดที่ลังที่สองนะครับลังที่สองแต่น่าจะเปิดชุดที่สามนะครับน่าจะเปิดชุดที่สามนะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะลองเลือกชมดูหากชอบรายการไหนก็ปิดได้นะครับนะก็จะเหลืออีกตอนสุดท้ายนะครับในตอนหนึ่งนะครับนะตอนนี้ยี่สิบองค์นะครับเดี๋ยวเรามาชอบถูกใจกันก็มาปิดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตเปิด รายการที่หนึ่งกันเลยนะฮะ มาฮะมาชมรายการที่หนึ่งครับ รายการที่หนึ่งครับรายการนี้เปิดออกมาครับพี่รายการนี้เนื้อผงธูปนะฮะตะกรุดสามกษัตริย์พี่เลขคนเบอร์หนึ่งสามเจ็ดพี่รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการที่สองครับ รายการที่สองครับเปิดขึ้นมาฮะ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีนะฮะ ฝังสะดือนี่ครับฝังสะดือนาพลอยฟ้านะครับเลข code number นะครับหมายเลขห้าตัวเดียวหลักเดียวพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับนะเนื้อจินดามณี นะครับต่อมาฮะรายการที่สามครับ รายการที่สามเนื้อน้ำมันแร่เหล็กนะพี่ตะกรุดเงินแท้ครับหนึ่งดอกเลข code number หกเจ็ดครับรายการนี้เปิดตะกรุดเงินแท้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สามเปิดตะกรุดเงินแท้อยู่ที่สี่ร้อยบาทครับพี่นะฮะด้านหลังสวยๆคมๆแบบนี้เลยครับนี่ฮะสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สาม ต่อมาฮะรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เนื้อผงธูปในการตะกรุดสามกษัตริย์ครับ เลขค้นเบอร์สี่สามหนึ่งครับนี่ นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สี่นะครับต่อมาฮะรายการที่ห้าครับพี่ชาย รายการที่ห้าเนื้อผงน้ำมันตะกรุดเงินหนึ่งดอกครับโอ้โห เลขค้นเบอร์เก้าหนึ่งพี่ชายครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ห้า ต่อมาครับรายการที่หกครับ รายการที่หกเนื้อหินเขียวแม่น้ำโขงมาแล้วครับเนื้อหินเขียวแม่น้ำโขงพี่เลขค้นเบอร์สองเจ็ดครับรายการนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรายการนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่เลขค้นเบอร์สองเจ็ดครับโอ้โห ท่วมๆครับรายการที่หกท่วมๆครับมาแล้วเนื้อหินหยกนี่ครับ โอ้โหนี่ครับรายการนี้นะฮะรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกพี่รายการนี้เลขค้นเบอร์สองสามเแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดมาเนื้อวัสดุเลื่อนหน้ากากชุบเงินพี่เลขค้นเบอร์สองหกหกการหกซับครับ รายการนี้นะฮะสี่ร้อยบาทพี่ชายนะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาครับพี่โอ้โห เนื้อผงจินดามณีนักกุดกุดสามกษัตริย์ครับนี่ครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่ชายเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดนะครับเนื้อจินดามณีตะกุดนะฮะหน้ากากสามกษัตริย์พี่นะตะกุดสามกษัตริย์ด้วยนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทพี่รายการบนนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเนื้อผงน้ำมันนะครับโรยผงงาช้างพี่เลขค้นเบอร์สองห้าหกครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่สองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบนะครับ นะครับมาดูกันต่อครับพี่ชัยฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับเนื้อผงน้ำมันเกสรโรยงาช้างครับ นี่ฮะเนื้อผงน้ำมันเกสรโรยงาช้างพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าเจ็ดครับนี่ฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสองครับเปิดออกมาเป็นเนื้อผงจินดามณีฝังพลอยม่วงพี่เลขค้นเบอร์สี่สามนะครับเลขค้นเบอร์สี่สามครับนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับที่สี่ร้อยบาทราคาเดิมพี่สามองค์ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปนะครับนะรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามครับเนื้อดินเผาท่าสะแบงติดหน้ากากเงินตะกรุดนะฮะนะสามกษัตริย์โอ้โห เลขโค้ดเบอร์ครับหมายเลขแปดครับพี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดครับองค์นี้นะฮะผมขอที่นะครับปกติเปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับรายการบนนะพี่นี่คือรายการบนแท่นบนนะพี่นะที่เปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะรายการนี้ผมขอที่ สองพัน ครับรายการนี้ผมขอที่ สองพัน บาทครับปกตินะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย พี่นะรายการนี้ผมขอที่ หนึ่งพัน ไว้ สองพัน บาทพี่นะจบให้เลยนะฮะ สองพัน ผมจบให้เลยครับพี่นะครับรายการที่สิบแปดนะครับ โอ้โหสุดจัดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าครับโอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้อใบลานตะกรุดทองคำครับ รายการนี้เป็นเนื้อใบลานตะกรุดทองคำพี่ผมขอที่เก้าร้อยบาทครับรายการที่สิบเก้าขอที่เก้าร้อยบาทครับพี่โอ้โหมาโผล่ลังสุดท้ายเลยพี่นะนะฮะต่อมาฮะรายการที่ยี่เอ้ยไม่ใช่สิบเก้าโทษทีพี่เอาใหม่ใหม่ใหม่อันเนี้ย สิบสี่โทษทีพี่สิบสี่เอ้ยสิบสามสิบสามสิบสี่โทษทีพี่นะฮะต่อมารายการที่สิบห้าครับโอ้โหตกใจพี่ตกใจเลขแปดลวนเลยฮะรายการที่สิบห้าเปิดออกมาครับรายการนี้เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเลขของเบอร์หนึ่งเก้าหกครับรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับต่อมาฮะรายการที่สิบหกครับ โอ้โหสุดจัด รายการที่สิบหกครับโอ้โหรายการนี้เปิดออกมาครับเป็นเนื้อผงธูปนะฮะฝังพลอยสะดือครับ เลข code number พี่นะฮะสามสิบหกฮะ นี่ฮะโอ้โหนะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้เนื้อแร่เหล็กพิตะกรุดสามกษัตริย์ครับ เลข code number พี่สามเดี๋ยวผมส่องฮะนะครับรายการที่สิบเจ็ดเลข code number ครับสาม สามสองสองครับนี่รายการนี้สี่ร้อยพอพี่นะครับรายการที่สิบเจ็ด ต่อมาฮะรายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดเปิดมาพี่เนื้อผงน้ำมันเกสรนะครับกุดสามกษัตริย์ครับเลข code number สามเก้าสี่พี่รายการนี้เอาไปสี่ร้อยพี่รายการที่สิบแปดนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อจินยามณีหน้ากากองค์นะฮะหน้ากากสามกษัตริย์พี่องค์นาคนะครับเลข code number หนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่รายการนี้ห้าร้อยพี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบครับ รายการยี่สิบเนื้อแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดสามดอกครับนี่รายการนี้เอาไปพี่เลข code number สี่หกสี่พี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับการยี่สิบนะครับที่ผมขอขยับแป๊บหนึ่งนะ ขยับให้เป็นเพราะผมจะเปิดต่อนะครับ เปิดต่ออีกสักสิบลุ้น แป๊บนะผมเรียงแป๊บนะ นะฮะตอนนี้ตอนรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้ายี่สิบหกนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบเปิดสามสิบพอ นะครับสามสิบพอนะพี่ นะครับ มา รายการยี่สิบเอ็ดครับมาลุยกันต่อพี่ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับ เปิดมาพี่โอ้โห เนื้อเกสรหน้ากากนวะพี่รายการนี้เอาไปพี่ห้าร้อยบาทเลข code number เฮ้ย ไม่ได้แล้ว รายการนี้ไม่ได้แล้วครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับปกติอยู่ห้าร้อยบาทเลข code number หนึ่งหกแปดครับเนื้อเกสรหน้ากากนวะครับ โอ้โห รายการนี้น้องขอที่เจ็ดร้อยพี่ น้องขอที่เจ็ดร้อยบาทพี่เนื้อ เลข code number หนึ่งหกแปดนะครับน้องขอที่เจ็ดร้อยพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ โอ้โหท่วมๆพี่ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสองครับโอ้โหเนื้อผงน้ำมันนะครับเลข code number สองสองหกพี่รายการนี้เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการยี่สิบสองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสามครับ
เนื้อนวะชุบทองคำแท้ตอกเองรอบเลี่ยมกรอบครับ สามเนื้อนวะพี่ไม่มี ครับ เนื้อนวะไม่มี
รายการยี่สิบสามเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการที่พี่เนื้อ ผงจินดามณีนะครับหน้ากากสามกษัตริย์พี่ฝังตะกรุดเงินสองดอกโอ้โหองค์นี้ก็สวยนะเลขคนเบอร์หกเก้าพี่รายการนี้ขอที่หกร้อยพี่ นะครับรายการนี้ขอที่หกร้อยพี่โอ้โหนี่สวยจริง สวยจริงนะครับรายการนี้สวยจริงครับนะพี่รายการยี่สิบสามนะฮะต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสี่ครับ
โค้ดตองห้าพี่สามร้อยมาได้เลยครับรายการนี้ครับ
นะฮะต่อมารายการยี่สิบสี่ฮะ รายการยี่สิบสี่ที่เนื้อผงรวมพุทธคุณพุทธคุณเงินหนึ่งดอกฮะ นะครับ สองสี่เก้านะสองสี่เก้า รายการนี้เอาไปที่สี่ร้อยบาทพี่นะตะกรุดเงินนะฮะ ต่อมาฮะรายการถัดไปครับ รายการถัดไปครับนะฮะรายการที่ยี่สิบห้า เปิดสามสิบนะครับรายการที่ห้าเนื้อรวมพุทธคุณตะกรุดเงินหนึ่งดอกครับเลขผลเบอร์ห้าหกครับนี่ฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับนะฮะสี่ร้อยบาทพี่รายการยี่สิบห้านะครับ ใช่ไหมพี่ยี่สิบห้าต่อมาฮะรายการยี่สิบหกครับ รายการยี่สิบหกครับเนื้อผงน้ำมันเกสรโรยผงงาช้าง นะครับนะเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดรวมมันจะแปดพี่โอ้โห รายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการยี่สิบหกนะครับต่อมาฮะรายการยี่สิบเจ็ดครับ รายการยี่สิบเจ็ดเนื้อผงน้ำมันว่านสบู่เลือดพี่ตะกรุดเงินสามกษัตริย์เลขค้นเบอร์สามศูนย์ แปดพี่รายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบแปดนะครับ ต่อมาฮะรายการยี่สิบเก้าครับ รายการยี่สิบเก้าเนื้อผงทูบตะกรุดเงินหนึ่งดอกพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสองสองครับรายการยี่สิบเก้าครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาฮะเมื่อกี้ยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ต่อมายี่สิบเก้าเมื่อกี้ยี่สิบเจ็ดนะพี่ไอ้ยี่สิบยี่สิบแปดนะครับ รายการยี่สิบเก้าเปิดมาพี่เนื้อผงลงทุกคุณพี่ฝังพลอยเสกหน้ากากชุบเงินพี่ เลขคนเบอร์พี่สองสี่สามครับนี่ รายการนี้สวยเลยครับนี่ นะฮะรายการนี้รับไปพี่ชายนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับต่อมาฮะรายการสุดท้ายครับรายการที่สามสิบนะฮะ รายการที่สามสิบเปิดมาครับโอ้โหเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะฮะหน้ากากแบ็คโรเดียมลายนาคเลขคนเบอร์หนึ่งสามศูนย์ครับรายการนี้พี่เอาไปพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สามสิบนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมดสามสิบรายการครับชอบใจกันไหนก็สามารถทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ